同学们早上好。
早上好，老师。
วันนี้นะคะเราก็จะมาเสนอคำศัพท์คำว่า 英雄
英雄
พูดดังๆพร้อมกันค่ะ 英雄
英雄
英雄 แปลว่าอะไรคะ ผู้กล้า ผู้กล้าโอ้วันนี้น่าเสียดายจังเลยนะคะไม่ได้เห็นการแสดงละครของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แต่ว่าบางปอก็ได้เห็นนะคะ เราจะมาแสดงละครเกี่ยวกับเรื่องผู้กล้า
เอื้อยเอื้อยวันนี้ไปช้อปปิ้งกันไหม ไปสิจ๊ะ
แหม กระเป๋าตังค์ฉันตังค์เยอะน่าขโมยดีจัง
มา
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนกระชากกระเป๋า ช่วยด้วย
พี่ครับโจรหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ โอเคครับพี่ตายแล้วครับ
ใช่กระเป๋าตังค์ของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ 他是我们的英雄
他是我们的英雄แปลว่าอะไรคะ
เขาเป็นผู้กล้าของพวกเราค่ะ
วันนี้นะคะ คำศัพท์คำว่าอิงฉงซึ่งแปลว่าผู้กล้าก็ได้มีการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้จ้อยเจี้ยน
再见。